สวัสดีครับผมลุงเฉียบเสียบคานครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ตัววีที่เฉียบให้ไว้โกยัตไม่มาตามนัดนะครับออกนำก่อนแต่ก็พลาดท่าพ่ายกับผู้มาเยือนไป 2-1 นะครับส่วนด้านของสเปน U20 รวมไปถึงเม็กซิโก U20 นะครับในศึกฟุตบอลโลกนะครับนะรุ่นไม่เกินอายุ 20 ปีที่ชิลีเนี่ยก็ถือว่าเข้าวินตามนัดทั้ง 2 ทีมนะครับส่วนทางด้านของหน้าช่องนะครับลุงเฉียบให้ไว้ 9 ตัวมา 5 พลาด 4 นะครับก็ถือว่ายังพอรับได้ส่วนในกลุ่มฟุตบอลสดนะครับก็ยังบวกกันอยู่นะครับเมื่อคืนนี้สนุกสุดยอดเลยสำหรับแนวทางฟุตบอลสดของลุงเฉียบเสียบคานแล้วก็พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับใครมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีครับชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้รับกิจกรรมดีๆรวมไปถึงเสื้อสวยๆของลุงเฉียบเสียบคานเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ครับไม่ได้เสียอะไรนะครับมีทั้งหมด 5 กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแถมยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้แล้วกันครับส่วนวันนี้ครับพฤหัสที่ 9 ตุลาคมครับไฮไลท์อยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับรวมไปถึงฟุตบอลอุ่นเครื่องวันนี้จะเป็นคิวของทีมชาติบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรประหว่างทางด้านของสาธารณรัฐเช็กเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทีมตราหมักลุกอย่างทางด้านของโครเอเชียเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 1:45 นาทีนะครับในส่วนของเกมคู่นี้ครับมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์จบลงที่ไรใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของนะครับตารางคะแนนกรุ๊ปนี้นะครับนะในส่วนของกรุ๊ป L ครับทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างเช็คเนี่ยพวกเขาแข่งไปแล้ว 5 เกม ชนะ 4 เสมอไม่มีครับแพ้ไป 1 มีทั้งหมด 12 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ส่วนด้านของโครแอตผู้มาเยือน 4 เกมที่ผ่านมาของพวกเขานะครับชนะรวดยังไม่แพ้ใครมีทั้งหมด 12 แต้มรั้งอันดับที่ 1 ก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับดูดีด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2026 แบบอัตโนมัติทั้งคู่นะครับนะแต่ที่สำคัญเนี่ยโครเอเชียผู้มาเยือนนะครับแข่งน้อยกว่าเช็คอยู่ 1 เกมเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกแน่นอน ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของโครแอตชนะไป 2 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่เช็คไม่เคยชนะโครเอเชียได้เลยเพราะนั้นครับในเรื่องของ head to head ที่เจอกันมา 4 เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเช็คพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับอุ่นเครื่องกับซาอุดิอาระเบียก็เสมอไป 1-1 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของโครเอเชียครับ5เกมหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ 1 แล้วก็ชนะ 4 4 เกมหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มมอนเตเนโกรไป 4-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันค่อนข้างสูสีดูดีด้วยกันนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น ส่วนเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นเช็ควันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโควาชครับกองหลังก็มีด้านของนะครับฮานัสนะครับรวมถึงด้านของมาตินวิเชคนะครับนะส่วนตรงกลางเนี่ยก็มีด้านของอาเร็กครักนะครับรวมไปถึงนะครับหน้าต่ำอย่างด้านของเชอร์นี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นด้านของชอรี่นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆของเช็คน่าจะอยู่ครบแถมยังมีกองกลางอย่างโทมัสซูเชกอีก1คนนะครับก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเช็คเล่นในบ้านนะครับตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะขนลงกันครบเลยครับเพราะว่าพวกเขาก็ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นนะครับเข้ารอบแบบอัตโนมัติไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2026 เช่นเดียวกันส่วนด้านผู้มาเยือนโครเอเชียวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาเต็มที่นะครับในระบบเก่งก็คือ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างลิวาโควิดนะครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับนะโจซิฟนะครับสแตนิซิตนะก็เป็นผู้เล่นนะครับจากด้านของไบเยิร์นมิวนิกมั้งถ้าลุงเฉียบจำไม่ผิดนะครับส่วนตรงกลางมีลูก้าโมลิตนะครับอังเดครามาริตอีวานปาริซิตรวมไปถึงด้านของมาริโอปานสลิดนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นด้านของอีวานโนวิชก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับโครเอเชียพวกเขาอยู่ในช่วงที่ดีมากๆในเรื่องของฟอร์มการเล่นเพราะนั้นเกมนี้บุกไปเยือนเช็คพวกเขาไม่กลัวอยู่แล้วครับลุงเฉียบจะมองว่าโครเอเชียดูดีกว่าเช็คเจ้าถิ่นด้วยในเรื่องของตัวผู้เล่นรวมถึงคุณภาพของนักเตะนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าโครเอเชียมีมากกว่าทางของเช็คแน่นอนครับแต่สิ่งที่พวกเขาจะเสียเปรียบคือต้องบุกไปเยือนเท่านั้นเองเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองที่โครเอเชียนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอในเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะมีถึง2ประตูแต่จะเกินนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของการเป็นต่อที่เสมอในเสมอกันอย่างลุงเฉียบบอกครับโครแอตดีกว่านะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นตัวผู้เล่นประสบการณ์นะครับแต่เกมนี้เสียเปรียบคือการต้องบุกไปเยือนเช็คแค่นั้นเองเพราะนั้นเกมนี้อยู่กับโครเอเชียผู้มาเยือนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปดูเกมที่ฟินแลนด์ครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านเจอกับลิทัวเนียครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มในส่วนของตารางคะแนนนะครับกรุ๊ป G ทางด้านของฟินแลนด์นะครับเจ้าถิ่นเนี่ย5เกมชนะ2เสมอ1แพ้2มี7แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ส่วนลิทัวเนียครับ5เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ3แพ้2มี3แต้มรั้งอันดับที่4ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าฟินแลนด์ดูดีกว่าแถมนะครับพวกเขายังมีโอกาสไปเล่นรอบเพลย์ออฟอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเกมนี้จะเก็บ3แต้มสำคัญได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าถิ่นอย่างฟินแลนด์นะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา2เกมนะครับเป็นร่างของลิทัวเนียชนะไป1เกมในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เสมอกันไป1เกมนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนะเกมแรกที่บ้านของลิทัวเนียก็เสมอกันไป 2-2 เพราะฉะนั้นครับอยู่จากตรงนี้ในเรื่องของ head to head ต้องยกให้ลิทัวเนียดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นฟินแลนด์พวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้3 2นัดหลังสุดแพ้รวดแต่เข้าใจได้ครับ2นัดหลังเนี่ยเจอโปแลนด์กับนอร์เวย์นะครับส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนีย5เกมหลังพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับเสมอ3แพ้2นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับเนเธอร์แลนด์ไป3-2ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้นะครับนะลุงเฉียบยังมองว่าเจ้าถิ่นฟินแลนด์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฟินแลนด์วันนี้พวกเขาน่าจะจัดผู้เล่นดีสุดลงสนามแน่นอนครับมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนะครับโจโรเนนนะครับรวมไปถึงกองกลางอย่างทางด้านของนะครับนะหลอดนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของนะครับแอชแมนนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของนะครับโพจาปาโลแล้วก็ยังมีติโมปุกกี้อีกนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับฟินแลนด์อยู่ครบแถมเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ได้กลัวลิทัวเนียอยู่แล้วนะครับและพวกเขาเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนในการคว้า 3 แต้มเพื่อลุ้นไปเล่นเพย์ออฟนะครับส่วนด้านของลิทัวเนียครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับก็นำทัพโดยนะครับกองหลังด้านของนะครับนะอามาลัสนะครับรวมถึงด้านของราซิการ์ดนะครับส่วนตรงกลางมีทั้งของกินิสติสนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของนะครับนะแจนโซนัสก็ถือว่าตัวเล่นก็น่าจะอยู่ครบแล้วครับสำหรับลิทัวเนียเกมนี้เป็นงานยากครับพวกเขาบุกมาเยือนฟินแลนด์ถึงแม้ว่า head to head ที่เจอกันมา 2 ครั้งหลังจะทำได้ดีแต่เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะนะครับไม่มีแต้มออกจากถิ่นของฟินแลนด์ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเป็นรองเยอะครับเกมนี้ให้มองไปที่ฟินแลนด์น่าจะทำงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนียนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้ฟินแลนด์เป็นต่อลิทัวเนียอยู่ที่ 1 ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบที่ 2-0 นะครับส่วนการไปต่อที่ 1 ช่วงตัว 1 ประตูสำหรับฟินแลนด์ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้ครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับที่สำคัญลุงเฉียบเชื่อว่าตัวเล่นหลักๆของพวกเขาดูดีกว่าทางด้านของลิทัวเนียอยู่แล้วครับฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับฟินแลนด์เจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างมอนต้าครับเปิดบ้านรับมือการเยือนด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 นาทีในส่วนของเกมคู่นี้นะครับน่าสนใจมากๆก็ถือว่าเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอีก1เกมนะครับในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับมอนต้า5เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป3เกมแล้วก็ยังมีแค่2แต้มรั้งอันดับสุดท้ายของตารางส่วนทางด้านของเนเธอร์แลนด์4เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ3เสมอ1ยังไม่แพ้ใครมี10แต้มรั้งอันดับที่1แต้มเท่ากับโปแลนด์แต่แข่งน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นโอกาสที่ดีในการลุ้นเข้าไปสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นะครับก็ถือว่ากลุ่มนี้นะครับนะค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาเกมแรกครับที่บ้านของเนเธอร์แลนด์เป็นร่างของเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านไล่ถล่มมอนต้าไป 8-0 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นมอลต้าครับพวกเขาชนะ1ครับเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะซานมาริโนไป 3-1 ส่วนด้านของนะครับเนเธอร์แลนด์5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ3เสมอ2ถือว่าฟอร์มดีมากๆนัดล่าสุดบุกไปชนะลิทัวเนียได้ถึงถิ่นที่3-2แบบมือจับอยู่นะส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับโปแลนด์ไป 1-1 นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างมอลต้าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนำทัพโดยสามตัวอย่างด้านของนะครับโบเนโลครับกองหลังก็มีด้านของชอนะครับเปเป้รวมไปถึงตรงกลางอย่างเอ็มบ็อกนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างคาโดน่าก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆเจ้าถิ่นมอลต้าน่าจะอยู่ครบครับแต่เกมนี้เจอกับเนเธอร์แลนด์เป็นงานยากแน่ๆลุงเฉียบจะว่ารอดยากครับเกมนี้อาจจะมีถึง3และ 4-0 ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ผู้มาเยือนดีกว่านะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับลูกทีมของโรนัลด์คูแมนครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนำทัพรวม3ประตูจากไบรตันแอนด์โฮฟนะครับอย่างวันบุคเคนกองหลังมีเดอร์ไฟนะครับนะรวมถึงเวอร์จิลฟานไดนาธานอักเคแล้วก็ดุมฟี่นะครับส่วนตรงกลางมีชาลเทนนะครับที่จอห์นนี่ไรเดอร์นะครับแล้วก็ด้านของทิมเบอร์แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีเดยอนมาเลนโกดี้กักโปรวมไปถึงกองหน้าอย่างเมมฟิสเดปายก็น่าจะได้ออกซาบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับตัวผู้เล่นหลักๆผู้มาเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์น่าจะมาเต็มสูบแล้วครับเพราะเขาต้องการ3แต้มเพื่อหนีห่างโปแลนด์ออกไปนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยกเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างมอนต้าค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ให้เชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์น่าจะเก็บ3แต้มสำคัญได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ครับเป็นต่อมอลต้าอยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า4ประตูมีให้เห็นแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่3ช่องตัว3ประตูสำหรับเนเธอร์แลนด์เจอกับมอนต้าไม่ใช่งานยากครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้เกมนี้ไปเชียร์เนเธอร์แลนด์ครับ3ช่องตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างออสเตรียครับเปิดบ้านรับมือการมาเยือนนะครับซานมาริโนเกมคู่นี้คิกออฟราติน 1:45 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับกรุ๊ป H นะครับทางด้านของออสเตรียเจ้าถิ่นเนี่ย4เกมชนะรวดมี12แต้มรั้งอยู่อันดับที่2นะครับส่วนทางด้านของซานมาริโน5เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป5เกมรวดยังไม่มีแต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้ออสเตรียดูดีกว่า 100% ส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา1เกมเกมแรกครับเล่นกันที่บ้านของซานมาริโนนะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนี่นะครับก็เป็นทางด้านของออสเตรียบุกไปชนะมาได้ 4-0 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นออสเตรียพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 4 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปชนะบอสเนียได้ถึงถิ่นที่2-1 ส่วนด้านของซานมาริโน5 เกมหลังพวกเขานะครับแพ้ทั้ง 5 เกมล่าสุดบุกไปแพ้มอนต้ามา 3-1 นะครับแล้วก็เกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับบอสเนียไป 6-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับ5 เกมหลังต้องยกให้ออสเตรียเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นออสเตรียวันนี้น่าจะขนผู้เล่นชุดหลักลงครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมอย่างดาวิดอาราบานะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างมาเซลสบีเซอร์นะครับโรมาโนชมิดนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของบอมการ์เนอร์จับคู่กับเกโกลิตก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นหลักๆนะครับออสเตรียอยู่ครบแน่นอนกับเกมในบ้านในการเจอกับทีมอย่างซานมาริโนเนี่ยลุงเฉียบจุกเขาดูดีกว่าอยู่แล้วครับดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำนะส่วนด้านของนะครับซานมาริโนวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูโคลอมโบครับกองกลางอย่างทางด้านของนะครับนะซานโนนี่นะครับรวมถึงกองหน้าอย่างด้านของนิโคล่านานี่นะครับก็น่าจะได้ออกซาบจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าซานมาริโนเป็นรองเยอะครับแต่เกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างออสเตรียเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวลุงเฉียบเชื่อว่าซานมาริโนเนี่ยดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับนะแล้วทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแพ้น้อยลงไม่ใช่แพ้น้อยลงแพ้นะครับไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะไม่ขนาดถึง 7-8-0 อะไรอย่างเงี้ยครับลดมาเหลือประมาณสัก3ลูก4ลูกอะไรประมาณนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะเล่นรับทั้งเกมแล้วอาจจะแพ้ไม่ขาดก็ได้อาจจะจบที่สัก3-4-0 นะหรือไม่ก็ 5-0 ไม่เกินนี้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าครับซานมาริโนแพ้แน่ครับส่วนออสเตรียชนะแน่แต่ว่าจะชนะขาดหรือไม่ขาดนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของออสเตรียเป็นต่อซานมาริโนอยู่ถึง 5.5 ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องจบ 6-0 ถึงจะได้รับประทานเต็มสำหรับออสเตรียนะส่วนการไปต่อที่ 6-6.5 ในเรื่องของกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบขอมองว่าอาจจะไปไม่ถึงนะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนดูให้ดีส่วนการไปต่อที่ 5.5 นะครับนะลุงเฉียบขอไปอยู่กับพระรองครับลุงเฉียบขอว่าใจอยู่กับซานมาริโนให้แพ้ไม่ถึง 6 ประตูเพื่อรอรับประทานเต็มครับเกมนี้ไปอยู่กับซานมาริโนผู้มาเยือนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างทางด้านของเบลารุสเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับมือการเยือนเดนมาร์กเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอีก 1 เกมนะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป C นะครับเดนมาร์กเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 2 เกมชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 แต้มส่วนเบลารุส 2 เกมที่ผ่านมาแพ้รวดยังไม่มีแต้มนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้เดนมาร์กดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกนะครับส่วนเกมที่ 2 จะกลับไปเล่นที่บ้านของเดนมาร์กส่วนทางด้านของนะครับนะฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเบลารุสพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 3 นัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้สกอตแลนด์ไป 2-0 ส่วนเดนมาร์ก 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะกรีซได้ถึงถิ่นที่ 3-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้นะครับผู้มาเยือนอย่างเดนมาร์กดูดีกว่าส่วนร่างของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นเบลารุสน่าจะมาในระบบนะครับ 5-3-2 ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างทางด้านของนะครับปาโคเมสโกนะครับนะรวมถึงด้านของนะครับซาบิรินนะครับนะแล้วก็ยังมีกองกลางอย่างด้านของนะครับคารินนี่ก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะอย่างเบลารุสเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะอยู่ครบแล้วครับกับเกมในบ้านแต่การเจอกับเดนมาร์กถือว่าเป็นงานยากมากๆนะครับพวกเขาน่าจะรอดยากนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่เดนมาร์กจะดีกว่านะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเดนมาร์กครับน่าจะมาระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลครับกองหลังอย่างโยคิมแอเดอร์เซนจับคู่กับอเดสกิตเตนเซนนะครับส่วนตรงกลางนะครับนำทัพโดยปีแอร์ฮอยแบกแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของมิเกลดามกาดนะครับโอเซนแล้วก็กองหน้าเนี่ยต้องดูว่าจะใช้ใครนะครับอาจจะเป็นรัสมุสฮอยลุนกองหน้าฟอร์มแรงจากนาโปลีนะครับเพราะฉะนั้นครับเดนมาร์กตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนครับผมเชื่อว่าเกมนี้การบุกมาเยือนทางด้านของนะครับนะเบลารุสไม่ใช่งานยากสำหรับพวกเขาอยู่แล้วเกมนี้ให้มองไปที่เดนมาร์กผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เดนมาร์กครับเป็นต่อเบลารุสอยู่ที่ 2 ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าไปได้ครับ3ประตูน่าจะมีให้เห็นเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนส่วนการไปต่อที่ 2 ช่วงตัวครับอยู่กับเดนมาร์ก2ประตูไม่ใช่งานยากครับลุงเฉียบเขาทำได้รอลุ้นตัวที่ 3 เพื่อรับประทานเต็มอยู่กับโคนมเดนมาร์กบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปดูเกมระหว่างนะครับเจ้าถิ่นสกอตแลนด์เปิดบ้านรับมือการเยือนนะครับกรีซเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป C นะครับนะสกอตแลนด์เจ้าถิ่นเนี่ย2เกมชนะ1เสมอ1มี4แต้มรั้งอยู่อันดับที่2ส่วนกรีซ2เกมนะครับชนะ1แพ้1มี3แต้มรั้งอันดับที่3ก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันอยู่ครับเพิ่งเริ่มมาแค่2เกมเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา2เกมนะครับเป็นทางด้านของกรีซชนะไป1เกมแล้วก็สกอตแลนด์ชนะไป1เกมนะครับก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนอีก1เกมจะกลับไปเล่นที่บ้านของกรีซนะครับในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดที่2นะครับก็ต้องดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า head to head เนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสกอตแลนด์พวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปชนะเบลารุสมาได้ 2-0 ส่วนด้านของกรีซ5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเดนมาร์กไป 3-1 แล้วก็นะครับนะเกมในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะชนะหมดนะครับชนะสโลวาเกียชนะบัลแกเรียแล้วก็ชนะเบลารุสนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับกรีซเพราะนั้นจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังต้องยกให้กรีซผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างสกอตแลนด์นะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นสกอตแลนด์วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของการนะครับกองหลังก็มีทางของนะครับสกอตแมคเคนนารวมถึงอเดลโรเบอร์สันกัปตันทีมนะครับจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีทางของแบ็คขวาอย่างจอห์นสันครับส่วนตรงกลางมีบิลลี่กิลมอร์นะครับนะแล้วก็ทางของนะครับนะเลวี่โฟกุสันนะครับสกอตแม็กโทมิเนส่วนหน้าเป้าเป็นชาอดัมนะครับแล้วก็ยังมีริมเส้นตัวเก่งอย่างจอห์นแม็กกินจากแอสตันวิลล่าด้วยนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆสกอตแลนด์อยู่ครบแน่นอนกับเกมในบ้านนะครับแต่การเจอกับทางด้านของผู้เยือนอย่างกรีซก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับส่วนด้านของกรีซเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างด้านของครอสตัสซิมิการ์ดนะครับตรงกลางอย่างทางด้านของโทซิสนะครับนะรวมไปถึงกองหน้าอย่างพาวิดิสที่อยู่กับทางด้านของเบนฟิก้าก็ถือว่าฟอร์มแรงพอสมควรนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับทางด้านของกรีซเองก็น่าจะมาเต็มที่ครับลุงเฉียบมองว่ากรีซนะครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสกอตแลนด์เล่นในบ้านก็จริงแต่การเจอกับกรีซยากแน่ๆครับลุงเฉียบมองว่ากรีซน่าจะทำงานได้ดีพอสมควรในเกมนี้นะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดไปทั้งคู่อยู่ที่เสมอในเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้2ประตูเกมนี้มีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่กรีซครับลุงเฉียบมองว่าสกอตแลนด์เล่นในบ้านก็จริงครับแต่กรีซเองก็ถือว่าทำได้ดีในช่วง5นัดหลังที่ผ่านมานะครับถ้าไม่นับเกมที่เจอกับเดนมาร์กเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ากรีซน่าจะบุกมาแชร์แต้มกับทางด้านของสกอตแลนด์หรือแม้กระทั่งนะครับพลิกเอาชนะสกอตแลนด์ก็ได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ประมาทไม่ได้ครับไปเชียร์กรีซเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับไปดูเกมระหว่างไซปรัสเปิดบ้านเจอกับบอสเนียนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป H นะครับทางด้านของไซปรัสเจ้าถิ่นเนี่ย5เกมที่ผ่านมาชนะ1เสมอ1แพ้3มี4แต้มรั้งอันดับที่4ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างบอสเนีย5เกมที่ผ่านมาฟอร์มดีมากครับชนะนะครับ4เกมเสมอไม่มีแพ้ไป1เกมมี12แต้มรั้งอันดับที่1ก็ถือตารางคะแนนกรุ๊ปนี้ต้องยกให้บอสเนียดูดีกว่าไซปรัสค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมีโอกาสไปเล่นรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับสำหรับบอสเนียส่วนในเรื่องของนะครับใน Head to Head คู่นี้เจอกันมานะครับ5เกมหลังสุดเป็นบอสเนียครับชนะไปทั้งหมดนะครับนะ3เกมไซปรัสชนะไป2เกมก็ถือ Head to Head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนเกมแรกที่เจอกันนะครับนะในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่ผ่านมาเกมแรกนะที่บ้านของบอสเนียเป็นบอสเนียเปิดบ้านชนะไซปรัสไปได้ 2-1 เพราะฉะนั้นครับ Head to Head ต้องยกให้ไซปรัสดูดีกว่าเล็กน้อยใน5เกมที่ผ่านมาส่วนทางด้านของฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าบ้านไซปรัสพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้3แล้วก็เสมอไป2เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโรมาเนียไป 2-2 ส่วนผู้มาเยือนอย่างบอสเนีย5เกมหลังพวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ออสเตรียไป 2-1 ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปถล่มซานมาริโนมาถึง 6-0 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างบอสเนียดูดีกว่านะครับส่วนด้านของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นไซปรัสน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฟาบิโอครับกองกลางก็มีทางด้านของนะครับคอสติสนะครับนารวมถึงด้านของคาตานอสแล้วก็กองหน้าเป็นด้านของปิตาสนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของนะครับไซปรัสน่าจะอยู่ครบแต่เกมนี้เจอกับทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างบอสเนียไม่ใช่งานง่ายแน่ๆครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาน่าจะเป็นรองบอสเนียค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับส่วนด้านของบอสเนียผู้มาเยือนครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 ก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของนิโคล่าคาสติดนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับซูนิยิสนะครับแล้วก็ด้านของนะครับเมนิกส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นนะครับเอดินเชโกกองหน้าจอมเก๋ากัปตันทีมจากฟิออเรนติน่าจับคู่กับกองหน้าจากสตุตการ์ดอย่างดิมิโรวิชนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับบอสเนียเองก็น่าจะมาเต็มสูบนะครับเกมนี้ลุงเฉียบชกพวกเขาหวังจะมาเก็บ3แต้มเพื่อยึดจากฝูงต่อไปในกรุ๊ปนี้นะครับแล้วลุ้นเข้ารอบแบบอัตโนมัติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 เพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่บอสเนียนะครับส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดไม้ทางด้านของบอสเนียเป็นต่อไซปรัสเจ้าถิ่นอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีอาจจะจบที่2ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบขออยู่ไปกับบอสเนียครับลุงเฉียบเชื่อว่า1ประตูสำหรับพวกเขาน่าจะทำได้ครับที่สำคัญพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเก็บ3แต้มเพื่อยึดจากฝูงต่อไปนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับทีมเยือนบอสเนียบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเราไปดูเกมระหว่างมูกอแฟโรครับเปิดบ้านรับมือกาเมียนมอนเตเนโกเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป L นะครับเจ้าถิ่นมูกอแฟโร 5 เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 มี 6 แต้มส่วนนั้นของมอนเตโก 5 เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ชนะ 2 แพ้ 3 เช่นเดียวกันมี 6 แต้มนะครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยเป็นรองมูเกาะแฟโรนะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของตารางคะแนนคู่นี้สูสีมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 1 เกมเกมแรกนะครับเล่นกันที่บ้านของมอนเตเนโกก็เป็นทางด้านของเจ้าถิ่นมอนเตเนโกเปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรไปได้ 1-0 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของเจ้าถิ่นครับหมู่เกาะแฟโรพวกเขาแพ้ 3 ชนะ 2 นัดล่าสุดบุกไปชนะยิบรอตาได้ 1-0 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมอนเตเนโกนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะนะครับ1เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป3เกม2นัดหลังสุดแพ้รวดแพ้เช็คแล้วก็แพ้โครเอเชียนะครับก็ถือว่าเข้าใจได้เจอ2ทีมใหญ่นะครับเพราะนั้นในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเนี่ยลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นมูกอแฟโรน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างด้านของนะครับเอ็ดมุนสันรวมถึงตรงกลางอย่างด้านของจูรี่ครับแล้วก็ยังมีด้านของอักเนอร์สันนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็ฝากความหวังไว้ที่ด้านของเฟดดิกเบิร์กนะครับกองหน้าหมายเลข11ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจากตัวนี้ครับตัวเล่นหลักๆมูกอเฟโรน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขานะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมอนเตเนโกวันนี้พวกเขานะครับน่าจะมาระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนะครับเพชรโควิดกองหลังอย่างสเตฟานซาวิดนะครับนะรวมถึงตรงกลางอย่างทางด้านของสเตฟานโยวติชนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเคิร์สโตวิชก็ถือว่าตัวเล่นนะครับอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับมอนเตเนโกรลุงเฉียบมองว่าตัวเล่นที่เล่นอยู่ในลีกนะครับนะใหญ่ๆของยุโรปของมอนเตเนโกเนี่ยน่าจะช่วยยกระดับทีมได้เยอะแถมเกมนี้เจอกับหมู่เกาะแฟโรลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะทำงานได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่ามอนเตเนโกน่าจะบุกไปคว้า3แต้มเหนือทางด้านของหมู่เกาะแฟโรเจ้าถิ่นได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของมอนเตเนโกเป็นต่อหมู่เกาะแฟโรอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นตัวที่3และ4เพื่อรับทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ไปอยู่กับผู้มาเยือนอย่างมอนเตเนโกครับลุงเฉียบมั่นใจนะครับในเรื่องของศักยภาพตัวนักเตะนะครับรวมไปถึงคุณภาพในลุงเฉียบเชื่อว่ามีมากกว่าทางด้านของหมู่เกาะแฟโรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างมอนเตเนโกที่การไปต่อปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราไปดูเกมอุ่นเครื่องนะครับหรือว่า friendly match ในส่วนของฟุตบอลทีมชาตินะครับระหว่างอังกฤษครับหรือว่าอังกฤษสิงโตคำรามวันนี้พวกเขาจะเปิดเวมบลีย์นะครับรับมือการเยือนด้านของเวลนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงมาเจอกันเองนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 น.ในส่วนของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของอังกฤษชนะได้ทั้ง5เกมนะครับ head to head ดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับอังกฤษชนะ4แพ้1 2นัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะรวดนะชนะแบบสกอร์0ด้วยนะเปิดบ้านชนะอันดอร่าไป 2-0 แล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะเซอร์เบีย 5-0 นะครับส่วนด้านของเวล5เกมหลังสุดชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้กับแคนาดาไป 1-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดยังคงเป็นทีมชาติอังกฤษดูดีกว่าผู้เยือนอย่างเวลนะครับส่วนในเรื่องของตัวเล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามครับอังกฤษลูกทีมของโทมัสทูเคิลก็อาจจะได้ลองทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องยึดผู้เล่นชุดหลักไว้ก่อนเพราะว่ามีคะแนนของ FIFA Ranking เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็มาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลังมีควอนซ่ามาร์เกฮีนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของดิแคนไรท์นะครับแอนโทนีกอร์ดอนมาดูเอนเก้กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับทีมชุดนี้นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเวลนะครับน่าจะมาในระบบนะครับ 4-5-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอดัมเดวิสนะครับกองหลังก็มีเบนเดวิสนะครับเนโกวิลเลียมรวมไปถึงกองตรงกลางอย่างแฮร์รี่วิลสันนะครับนะแล้วก็เป็นทางด้านของแดเนียลเจมเอยนะครับนะกองหน้าอย่างแฮร์ริสแล้วก็ยังมีริมเส้นอย่างเดวิดบุ๊กอีกนะครับก็ถือตัวเล่นส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับหรือไม่ก็เดอะแชมเปี้ยนชิพเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับฟุตบอลคู่นี้สนุกแน่นอนแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าด้วยศักยภาพของตัวเล่นเนี่ยอังกฤษดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่อังกฤษน่าจะทำได้ตามเป้าหมายนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดให้อังกฤษนะครับเป็นต่อทางด้านของผู้เยือนอย่างเวลอยู่ที่ 1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้รู้สึกว่าถึงแน่นอนนะครับสำหรับ3ประตูส่วนการไปต่อที่ 1.5 ครับเกมนี้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างสิงโตคำรามครับเล่นในบ้านที่เวมบี้เจอกับเวลที่พวกเขาเนี่ยชนะมาตลอด5เกมหลังสุดเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับสิงโตคำรามเจ้าถิ่นอย่างอังกฤษบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคมนะครับคู่แรกไปเชียร์โครเอเชียครับคู่ที่ 2 ฟินแลนด์ 3 เนเธอร์แลนด์ 4 ซานมาริโน 5 เดนมาร์ก 6 กรีซ 7 บอสเนีย 8 มอนเตเนโกรและก็ 9 อยู่ไปกับอังกฤษและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งหมด 9 คู่นะครับส่วน 4 ตัวที่เฉียบชอบ 4 ตัวติดดาวนะครับตัวแรกเป็นโครเอเชียตัวที่ 2 ฟินแลนด์ครับ3 บอสเนีย 4 อังกฤษนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับใครอยากได้แนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันรวมถึงตัวเน้นตัววีชุดของการแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางมาให้ในกลุ่มเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับ5 กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมดีๆให้ตลอดทั้งเดือนนะครับรวมไปถึงเสื้อสวยๆนะครับแล้วก็กิจกรรมประกันทีมเน้นที่ลุงเฉียบจะมีให้ทุกคืนถ้าประกันทีมเน้นของเฉียบไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนนะครับใครอยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ